อ่ะเริ่มใหม่ค่ะ สนุกดีอ่ะ ชอบเปิด ชอบอะไรได้ทั้งวันอ่ะโอ้โห พอเจ้าชู้ กะล่อนปิ่นปอน กังวลทำไมล่ะ กะล่อนปิ่นปอน ภัยหลอกลวง กะล่อนปิ่นปอนหลอกลวง แอบเห็นไหมเนี่ย เจ้าชู้เนี่ยแอบมีผู้หญิงคนของในความลับนะสิ กะล่อนมากพอ หลอกลวงจนปลอมไม่จริงใจ จับไม่ได้และไม่ทันพ่อปลาไหล พ่อปลาไหล 5,000 ปี ห้าปลาไหล300 ชาติ กะล่อนปิ่นปอนจับไม่ได้และไม่ทัน โอ้โหสุดยอด แอบคบใครไม่รู้นะ แอบเลี้ยงดูด้วยนะแอบให้เงินให้ทองใช้นะ ซื้อของสวยๆงามๆให้เขานะ เนี่ยนะ จริงใจเปล่าไม่รู้หรอกนะ ผลประโยชน์ ผู้หญิงคนนี้เหรอสวยก็จริงนะสวยนะสวยมากค่ะ ได้ไปเลยค่ะ วันๆนะคะนั่งทาแต่เล็บอ่ะ ถ้ามีตังก็มีแม่บ้านมีเงินจ้างแม่บ้านก็ไม่เป็นไร อันนี้คือเราพูดเรื่องไพ่ไงคือแต่ดูท่านะพี่อะรวยจ้างแม่บ้านเนาะ ให้คนนี้ดู คนสวยของพี่ อ๋อพูดเรื่องไพ่ เขาแอบไง แอบคบแอบให้เงินให้ทองใช้ด้วย แล้วก็ กลัวที่บ้านจับได้ด้วยมั้งอะไรเงี้ย เชื่อไม่ได้กะล่อนปิ้นปน โอ้ย อะไรเนี่ย อะปะเด็กโอ้สนุกดีชอบอ่ะ เนี่ยให้ความยุติธรรมมาแล้วเด้อนี่เด้อนี่เด้อ ทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ที่การกระทำของเราอะไรจะเกิดนั้นก็อยู่ที่ การกระทำของเรานะจ๊ะ อันนี้นะคะ ทรัพย์สินเงินทอง ทรัพย์สินเป็นคนที่รวย มาจากคนเมื่อกี้ละมั้ง หรือเปล่าไปดูสิ ไม่ละมั้ง ใครคะ คนใหม่ คนแอบมอง โอ้สงสัยมีคนแอบมองใครอยู่ คนนี้เป็นบุคคลที่ เป็นคน มีกระตัง ฝั่งเดียวด้วย คือถ้าใครได้เป็นแฟนเป็นผัวก็คือสบายอะนะ โอ้มีตังค์นะนี่ เขาแอบมองใครอยู่ไม่รู้นะ คิด มีการ คุย มีคุยกันด้วยนะคุยแต่ไม่ได้คุย เห็นหน้าหรืออะไรเงี้ยแต่คุยแบบเหมือนอาจจะคุยในโซเชียลเงี้ยหรือแท็กอะไรเงี้ยนะ สื่อสารเนี่ยสื่อสารกันอยู่เนี่ย เขาอยากเหมือนเขาอยากแบบ เขาชอบนะเขาชอบใครไม่รู้ อันนี้เป็นผู้ชายใช่ไหมก็น่าจะชอบผู้หญิงนะแต่ผู้หญิงอยู่ไหนไม่รู้อ่ะ เอาแล้วผู้หญิงอ่ะ ผู้หญิงไปไหน คิดเนี่ยชอบเนี่ย แต่ก็คือน่าจะติดต่อสื่อสารหรือคุยกับเขานะแต่คือ ไม่แสดงตัวตนให้บุคคลนี้รู้มั้งว่าตัวเองเป็นใครอะไรเงี้ย เนี่ย โอ้ยคันตาโอ้ยคันลูกตา ตาตาหนูคันลูกตา คันลูกยายอ๋อเจ็บ เจ็บตา ขอโทษนะคะเจ็บเนี่ย ผู้หญิงคนนี้ เนี่ยบุคคลนี้นะคนที่มีกระตังเนี่ยนะเขาแอบมองใครคนหนึ่งนะอยู่แอบติดต่อสื่อสาร ติดต่อสื่อสารอาจจะเป็นส่งข้อความหรืออะไรนี่นะ แต่เขาอยากเหมือนเขาคิดอะไรนะเหมือนเขาแบบ อยากบอกความในใจหรือบอกรักอะไรนะคิดว่านะก็ดูเหมือนเขาชอบไง แต่เขาไม่กล้าบอก แล้วก็นั่ง อันนี้เหรอถ้าเปรียบเทียบไปได้นะก็คือ ถ้าเป็นเรานะเราก็คิดว่าเป็นบุคคลเดียวกันแต่เป็นคนมีกระตัง มีตัง รวยแล้วเนี่ย ใครวะ ใครอ่ะ เขาแอบมองใครอ่ะ อาจจะผู้หญิง แอบ โอ้โหแอบชอบ คืออะไรนะคนของโชคชะตาเฮ้ยแอบชอบ แอบชอบ แอบชอบเอาแล้วผู้หญิงอ่ะ เอาผู้หญิงอยู่ไหนอ่ะ โอ้โหผู้หญิงไม่ออกเลย เอ้าทำไมผู้หญิงไม่ออก อันนี้ ก็น่าจะเป็น อ๋อมาขอ เป็นแฟน อันหนึ่งนะอาจจะ ไปตีความหมายเป็นไปได้นะเขาอาจจะไปขอพรพระก็ได้ อธิษฐานขอพรพระใช่ไหม หรือ ขอเป็นแฟน หรือขอกลับมา เป็นเหมือนเดิมอะไรเงี้ยนะ บุคคลนี้น่าจะเป็นคนที่ คนเดิมๆมั้ง น่าจะเป็นคนเดิมๆเพราะว่าเป็นไพ่ถ้วยออกใช่ไหม อันนี้ก็แอบไง แอบเก่งๆเนาะ จะแอบไปถึงไหนนี่เฮ้ย คนของโชคชะตา แต่ถ้าไพ่อย่างนี้ออกไปแล้ว ใกล้แล้วนะ ใกล้จะ เกิดขึ้นแล้วนะ สนุกดีอะชอบอ่ะ ไหนดูสิอ่ะดูผู้หญิงนี่ผู้หญิงจะออกป่ะ The Sun ว้าวผู้หญิงคือ มีชื่อเสียง แต่ ชีวิตรักเขาเหรอ โดน อ่ะ เขาโดนแบบโดนกระทำเนี่ย โดนแทงข้างหลังเรื่องครอบครัวชีวิตคู่อะไรอย่างนี้เนาะ คนรักหนักแน่นรักมั่นคงนะ เป็นคนที่แบบทำงานทำการ เก็บเล็กผสมน้อย เป็นไปชีวิตก็สบายนะเป็นคนที่แบบมีความคิดอะเป็นคนคิด แผนการเงิน เป็น คนที่แบบมีชื่อเสียง ในแวดวงสังคมเขาอะไรก็ว่าไปนะแต่บุคคลนี้ก็คือคนมีชีวิต ที่แบบ สิ่งนี้มาเนาะ ผัวมีไม่น้อย นะหรือแทงข้างหลังเอาผู้หญิงหรือไปแอบนอนกับผู้หญิงอื่น ทำไมมันอันเดียวไม่พอเหรอ มันต่างกันเหรอมันไม่เหมือนกันเหรอ ฮะบอกหน่อยสิมันผู้ชายหนุ่มๆจ๋าบอกหน่อยสิว่ามันเป็นยังไงมันไม่เหมือนกันเหรอ ความรู้สึกอะ เฮ้ยงั้นเดี๋ยว คราวหน้า แต่งงานนะเดี๋ยวจะถาม สามีใหม่เลยว่าเฮ้ยเธอ ขอฉัน มีผัวเพิ่ม ฉันอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงความรู้สึกมันแตกต่างกัน น่าเกลียด ใครเนี่ย คนเมื่อกี้ เริ่มต้นใหม่ อยากเริ่มต้นใหม่มูแอบรักเขาด้วยดิ นั่งกอดเหรียญแอบรักแอบชอบเขา อยากจะแบบ เข้าหาเขาเนี่ยอยากเข้าหาเขาอยาก มาคุยด้วยอะไรเงี้ยอยากมาแบบเป็นมิตรคุยด้วยอะไรเงี้ยดูดิ แต่มาดีนะ เขามาดีนะคนนี้นะ มาด้วยความจริงใจนะ ถ้าแบบมีอะไรให้เขาช่วยเหลือเนี่ยเขาช่วยเต็มที่เลยนะคะช่วยแบบ พอช่วยได้เขาก็ช่วยไง การเงินก็ ถ้า ถามก็แล้วช่วยไหมก็ช่วยนะ เขาเป็นคนจริงใจนะ เนี่ยเห็นไหม เขาก็อยากจะ ไม่ใช่อันนี้น่าจะเป็นอาชีพการงานเขามั้ง เขาก็ เขาก็เป็นคนมีจริงความจริงใจนะ มาดีมาดีคนนี้นะไม่รู้ใครนะ จากการเขาก็อยากเริ่มต้นแบบ เริ่มต้นแบบ เขา เป็นอะไรที่แบบมั่นคงยั่งยืนอะเป็นเพื่อนก็ได้หรืออะไรก็ได้ที่แบบ อยู่ตลอดเพราะว่าเป็นดินใช่ไหม อยากอันนี้อยากมาอย่างไวเลยนะ ก็น่าจะ1 อาทิตย์1 เดือนไม่ถึง3 เดือนอะไรเงี้ยนะ ระยะเวลานะ ไม่ก็นะประมาณ5 เดือน แต่อยากมาแล้วเนี่ยอยากเริ่มแล้วรักแอบรักมากเนี่ยอยากมาแบบ แสดงความจริงใจให้เขาเห็นนะ อยากมา มีอะไรก็คืออยากช่วยเขา อยากช่วยเหลือ อยากดูแลถามไถ่เป็นยังไงมั่ง เป็นอะไรมั่งชีวิตดีไหม อันนี้ใครวะเนี่ยตกหัวคอยแป๊บนึง